ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายจูเท้าไฟ สายล่าขาโหด และนักถอดรหัสปั่นไฟมือทองกับเกม Identity V ทุกคนเลยนะคะ มาเจอกับ Jubjang อีกแล้วเนาะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับ Jubjang กันด้วยเด้อ ตอนนี้นั้นอย่างที่พวกเราเนี่ยก็จะได้ทราบกันดีนะคะ ว่าเรากำลังจะมีเซอร์ตัวใหม่มา ซึ่งก็จะมี skin ทองแล้วก็ skin ม่วงชุดใหญ่มาเลยด้วย รอบนี้เนี่ยทางทีมงานก็กำลังจะมีการปล่อย patch ลูกแก้วตัวใหม่มาให้พวกเราเนี่ยได้จับจองกันเป็นเจ้าของอีกแล้ว หลายคนก็ฟาร์มเงินกันไว้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งมีหลายตัวที่น่าสนใจมากๆด้วย และมีธีมของลูกแก้วรอบนี้มา ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นธีมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ กับธีมแห่งป่าลึกที่จะมีพวกหมอผีชาแมน นักล่าสมบัติและเทพเจ้าในป่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว รอบนี้เนี่ยทางทีมงาน iden ของเรานั้นก็ได้มีการปล่อยคลิปเนื้อเรื่องของ skin มาให้พวกเราได้ดูกันด้วย แต่เตือนไว้รอบนึงนะคะว่าคลิปที่เป็นเนื้อเรื่องอันนี้เนี่ยไม่ได้อิงกับเนื้อเรื่องหลักของแต่ละตัวละครกันเด้อ อันนี้ก็ไปดูกันได้เลยค่ะ Let's go ความศรัทธาต่อเผ่าก็มีความสำคัญ
信仰之于部落，就如同灵魂之于人，
เหมือนวิญญาณที่มีต่อมนุษย์ และหมอผี
而巫女
ควรเป็นผู้ปกป้องความเชื่อดังกล่าวนั้น
理应是这份信仰的守护者。但
อย่างไรก็ตาม แม้ผู้ที่เคร่งศาสนาที่สุดก็อาจจะมีความรู้สึกที่จางหายลงไป
再虔诚的守护者也会感到迷茫，
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนักสำรวจผู้นั้นมาถึงป่า
尤其是当那位探险家出现在丛林之后。对于葵来说，
ความจริงที่ถูกฝังอยู่ที่นั่น
比起密林的宝藏，
มีเสน่ห์มากกว่าสมบัติใดๆในป่า
更令他着迷的是这里掩藏着的真相。
ในอีกด้านหนึ่งหมอผีที่ได้รับการแต่งตั้งก็เลือกชะตากรรมเดียวกันกับที่บรรพบุรุษเคยทำในคืนวันที่จะมาถึง
而另一边，新任巫女在成年之日选择了与前任相同的命运。
ถนนแห่งการสำรวจนั้นอันตรายและมีอุปสรรคไม่สิ้นสุด
艰险、疑问接踵而至，
ราวกับว่าโชคชะตากำลังล้อเล่น
探寻的道路仿佛是命运的一场玩笑。
ไม่ว่าจะด้วยเรื่องบังเอิญหรืออะไรก็ตาม
不知是巧合还是早已注定，
ความอยากรู้อยากเห็นนี้มันยิ่งแปลกประหลาดเกินจินตนาการ
真相远比想象的要离奇。毕竟，
แต่ท้ายที่สุดใครที่มันทรยศเทพเจ้า
背弃神明的人
มันต้องจ่ายอย่างสาสมแน่นอน
总是要付出代价的。
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะมาเป็นธีมของ skin ในลูกแก้วใหม่ของเรานั่นเอง เรื่องราวเนี่ยเข้มข้นมากๆเลย ซึ่ง skin ของลูกแก้วนี้เนี่ยก็มีหลายตัวละครด้วยกันนะคะ แต่ว่าที่โดดเด่นเนี่ยก็คงจะหลีกหนีไม่ได้กับ skin ทองของคุณลูก้าของเรานั่นเอง บ้านเราเนี่ยเร็วๆนี้ก็น่าจะได้จับต้องกันแล้วนะคะ แต่อีกตัวหนึ่งที่แจงว่าไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เนี่ยก็คงจะเป็นแม่งูนะคะ เพราะว่ารอบนี้นั้นนางมาเป็นเทพเจ้าแห่งป่าลึกกันเลยทีเดียว แล้วชุดเนี่ยสวยแม้กระทั่งตัวแม่แล้วก็ตัวลูกกันเลยนะคะ ใครที่เป็นเมนเนี่ยก็อย่าลืมฟาร์มตังกันให้ดีเด้อลูกแก้วนี้มาเนี่ยจะได้ไม่งงแงกันนะคะ แล้วก็จะได้ไปสุ่มกันด้วยนะ แต่สำหรับพี่จุ๊บแจงเนี่ยคิดว่าลูก้าก็หล่อทั้ง2 skin เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น skin เดิมของเขา หรือว่าจะเป็น skin แห่งป่า อนาคตเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมี skin หล่อๆมาให้เราได้จับต้องแล้วก็จับตามองกันอีกเพียบเลยล่ะค่ะ ครั้งนี้เนี่ยคลิปอาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะพี่แจงก็มารีบอัปเดตให้พวกเราได้ดูกันนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของ Jubjang ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันมาด้วยเด้อเวลาที่ Jubjang ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถกดเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยนะคะ ส่วนคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปฟาร์มตังก่อนนะคะ เตรียมเปย์กันได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
信仰之于部落，就如同灵魂之于人，而巫女理应是这份信仰的守护者。但再虔诚的守护者也会感到迷茫，尤其是当那位探险家出现在丛林之后。对于葵来说，比起密林的宝藏，更令他着迷的是这里掩藏着的真相。而另一边，新任巫女在成年之夜选择了与前任相同的命运，艰险疑问接踵而至，探寻的道路仿佛是命运的一场玩笑。不知是巧合还是早已注定，真相远比想象的要离奇。毕竟，背弃神明的人总是要付出代价的。